ผู้ฝึกโยคะหลายท่านนะคะอาจจะเคยไปนั่งฝึกปฏิบัติสมาธิกันมาก่อน หรือที่เราเรียกว่าการขัดสมาธิ2ชั้นนะคะ ในแบบของโยคะเนี่ยเราจะเรียกท่านั้นว่าท่า Lotus Pose นะคะหรือท่าดอกบัว ในปกติแล้วเนี่ยหลาย ๆ ท่านจะรู้สึกปวดเมื่อยบริเวณข้อเท้า เกิดจากการเดินการใส่ส้นสูง เป็นเวลานานๆนะคะ หรือแม้กระทั่งปวดหัวเข่าในท่าดอกบัวนะคะ จะเป็นท่าที่ช่วยยืดข้อเท้าได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เหยียดขาซ้ายค่ะไปด้านหน้า พับขาขวา ค่อยๆนะคะ สังเกตดูเวลาเรายกขาขวาเราจะไม่ยกขึ้นมาทั้งแท่งแบบนี้นะคะสำหรับผู้ที่ฝึกใหม่เนี่ยอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ เพราะฉะนั้นค่อยๆค่ะ ยกหัวเข่าขึ้นมาก่อน เอามือด้านขวาค่อยๆประคองหัวเข่านะคะ แล้วเอามือซ้ายจับปลายเท้าช้าๆค่ะ แล้วเอามาวางให้หลังเท้า อยู่ใกล้บริเวณขาหนีบที่สุดนะคะ แล้วขยับตัวค่ะ ให้ก้นทั้งสองข้างแนบสู่พื้น แขนขวาค่ะ อ้อมข้างหลัง ใครไม่ได้ ให้ อ้อมไปจับบริเวณสะโพกก็ได้นะคะ ถ้าใครอ้อมมาถึงจับปลายเท้าขวาได้จับปลายเท้าค่ะ แขนซ้าย เหยียดไปข้างหน้าแล้วจับปลายเท้าไว้ หายใจเข้า ยืดตัวขึ้น หายใจออก ก้ม ช้าๆ เป็นการวอร์มก่อนที่จะขึ้นสู่ท่า Lotus Pose นะคะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ ค่ะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลดหลังมือซ้าย ดันเข่าขวา บิดตัวมองข้ามไหล่ขวา อยู่กับลมหายใจ ลดลงค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากครึ่งดอกบัวกันก่อนนะคะ ค่อยๆงอ เข่า ซ้ายเข้ามา ก่อนที่เราจะเล่นท่าดอกบัวเนี่ยไหนๆเราก็ต้องการที่จะยืดข้อเท้าอยู่แล้วนะคะ เราจะเพิ่มท่าในการช่วยยืดข้อเท้าเข้าไปนะคะ เหยียดแขนซ้ายไปข้างหน้าค่ะ ลดมือซ้าย อ้อมเข่าซ้ายถ้าทำได้ ถ้าทำไม่ได้นะคะ ก็ เอาเท่าที่เราไหวคือแค่อ้อมไปจับตรงข้อเท้าก็ได้ค่ะแล้วเหยียดแขนขวาไปข้างหน้า ให้มือขวาจับที่มือซ้าย แล้วหายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกก้มช้าๆหายใจเข้าขึ้น หายใจออกบิดตัวไปขวา มองข้ามไหล่ขวา ค่ะลดลงค่ะ แล้วต่อด้วยท่าครึ่งดอกบัวค่ะให้พับขาซ้ายนะคะ วางที่พื้น และขาขวา วางด้านบนค่ะ เหยียดแขนซ้ายไปข้างหน้านะคะแล้วค่อยๆลดมือซ้ายค่ะช้าๆถ้าใครข้ามให้หลังมือวางที่เข่าขวาไม่ได้ให้จับที่เข่าขวานะคะ แล้วเหยียดแขนขวาไปข้างหน้าหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะมองตามมือขวาค่ะค่อยๆลดมือขวาไปข้างหลัง แล้วอ้อมไปจับ ขาขวา และอยู่กับลมหายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้านะคะหายใจออกหันกลับค่ะแล้วลดท่าลงค่ะ เข้าสู่ท่าโลตัสโพสนะคะ ให้ยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะแล้ว ขึ้นมาวางบริเวณขาหนีบ เป็นท่าขัดดอกบัวนะคะ แล้วพยายามขยับก้นทั้งสองข้างแนบสู่พื้นวางมือข้างลำตัว หายใจเข้ายกมือพนมสูงค่ะ ยืดลำตัวขึ้นแต่ลดหัวไหล่ลงมานะคะ หายใจออก ค่อยๆก้มช้าๆเอามือวางพื้นก่อนค่ะแล้วเดินมือไปข้างหน้าช้าๆพร้อมกับลมหายใจออกไม่ไหวแล้วให้ค้างท่ากดคางชิดอกค่ะ หายใจเข้า ขึ้น หายใจออกค่อยๆลดมือลงค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดเท้าออกมาก่อนนะคะ และสะบัดขาเล็กน้อยค่ะเพราะเราจะรู้สึกตึงบริเวณข้อเท้าด้านขวามากนะคะพับขาซ้าย ยกมาวาง บนขาขวาค่ะ เหยียดแขนซ้ายไปข้างหลังอ้อมจับปลายเท้าซ้าย มือขวา วางที่เท้าขวา หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกก้มช้าๆ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลดหลังมือขวาดันเข่าซ้ายบิดตัวมองข้ามไหล่ซ้าย ลดลงหันกลับตั้งขาขวาขึ้นค่ะ พยายามตั้งขาขวาให้อยู่ใกล้สะโพกนะคะเหยียดแขนขวาไปข้างหน้าด้วยการโน้มตัวไปข้างหน้าและลดแขนขวาอ้อมไปข้างหลัง เหยียดซ้าย ไปจับ ปลายมือขวาค่ะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกก้มช้าๆ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกบิดตัวไปซ้ายมองข้ามไหล่ซ้าย ลดลงค่ะ คลายมือออกนะคะเหยียดขาขวาไป แล้วพับ ขาขวาวางด้านล่างสู่ท่า Half Lotus ค่ะ เหยียดแขนขวานะคะ ไปค้ำบริเวณขาซ้ายเหยียดแขนซ้ายไปด้านหน้าค่ะหายใจเข้า หายใจออกมองตามมือซ้ายนะคะ หมุนหัวไหล่ไปค่อยๆลดมือซ้ายจับปลายเท้าซ้าย บิดตัวมองข้ามไหล่ซ้าย หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆอยู่กับลมหายใจค่ะ หันกลับค่ะ ดึงขาขวา ออกมาจากด้านล่างนะคะแล้วยกมาพาด หน้าขาซ้าย วางมือข้างลำตัว หายใจเข้ายกมือพนมสูงยืดลำตัวขึ้นสูงๆนะคะแต่กดหัวไหล่และสะบักลงค่ะ หายใจออกยืดตัว ก้ม ช้าๆพยายามให้สะโพกนะคะแนบพื้นไว้ อย่ายกสะโพกขึ้นมาสูงค่ะ ใช้วิธีการยืดกระดูกสันหลังออกไปค่ะอยู่กับลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆหายใจเข้า ขึ้น หายใจออกแหงนหน้า ลดมือลงค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับท่า Lotus Pose นะคะเป็นท่าง่ายๆแต่ช่วยในการยืดข้อเท้าได้ดีค่ะ